ท่านมาเพื่อปลดปล่อยผู้คนจากทรราช แต่จงอย่ากลายเป็นทรราชซะเอง คำพูดของลอร์ดวาลิสพูดกับแม่มังกร ตอนที่เธอคิดจะบุก King's Landing สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie4U อีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาต่อกันที่ EP 5 ซีซั่น8 ของซีรีส์ชื่อดัง Game of Thrones บอกได้คำเดียวว่า EP นี้บีบหัวใจเอามากๆ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไม่รอช้าไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่ลอร์ดวาลิสที่ดราก้อนสโตน นกน้อยสายลับของเขาก็เข้ามารายงานว่า ราชินีมังกรไม่ยอมกินอะไรเลยข้าทำอะไรไม่ได้ เมื่อลอร์ดวาลิสได้ยินแบบนั้นก็หนักใจไม่น้อยและตอบไปว่า ไม่เป็นไรเย็นนี้ค่อยลองใหม่ก็ได้ ซึ่งเขานั้นกะจะวางยาแม่มังกร เพื่อขัดขวางไม่ให้เธอปกครองเจ็ดอาณาจักร สีหน้าของเขาดูมุ่งมั่นมาก จากนั้นเขาก็ออกไปต้อนรับจอห์นสโนว์ที่เพิ่งมาถึง เขาบอกกับจอห์นไปว่า ตอนนี้ราชินีไม่ยอมกินอะไรเลย และเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้อง ท่านก็รู้ว่านางจะทำอะไรต่อจากนี้ สิ่งเดียวที่ข้าต้องการก็คือ ผู้ปกครองโดยชอบธรรมของบัลลังก์เหล็ก เมื่อจอห์นสโนว์ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก ที่ลอร์ดวาลิสรู้ว่าเขาเป็นใคร ลอร์ดวาลิสจึงพูดต่อไปอีกว่าข้ารับใช้กษัตริย์มามากมาย มากกว่าใครบนโลกใบนี้ ฟังสิ่งที่พวกเขาพูดกับมวลชน และสิ่งที่พวกเขาทำในเงามืดข้าไม่รู้ว่าเหรียญของราชินีของเราจะออกมาทางด้านไหน แต่ข้ามั่นใจในเหรียญของท่าน ท่านจะปกครองอย่างฉลาดและดีงาม ซึ่งลอร์ดวาลิสนั้นพยายามที่จะให้จอห์นอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์เหล็ก แต่จอห์นสโนว์ที่รักแม่มังกรก็ตอบไปว่า นางคือราชินีของข้าและจะเป็นตลอดไป และเขาก็เดินไปจากตรงนั้น ลอร์ดวาลิสก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ ส่วนทางฝั่งทีเลียนเอง ที่รู้ว่าลอร์ดวาลิสนั้นมีแผนการจะทำอะไรบางอย่าง เขาก็แอบจับตาดูลอร์ดวาลิสอยู่ตลอดเวลา จากนั้นเขาก็เข้าไปหาแม่มังกรในห้อง ซึ่งตอนนี้สภาพของแม่มังกรนั้นดูซูบผอมไปมาก เพราะเธอไม่ยอมกินอะไรมาหลายวัน ทีเลียนเดินเข้ามาพูดว่าฝ่าบาทข้ามีเรื่องอยากจะสารภาพ ฝั่งแม่มังกรเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า เรื่องของจอห์นสโนว์คนที่ทรยศข้าใช่ไหม แต่ทีเลียนก็ตอบไปว่าไม่ใช่จอห์นสโนว์แต่เป็นลอร์ดวาลิสต่างหาก แม่มังกรก็ไม่ฟังเธอตอบกลับไปทันทีว่า เจ้าเป็นคนบอกเรื่องของจอห์นสโนว์กับเขาใช่ไหม ส่วนท่านก็รู้มาจากซันซ่า และนางก็รู้มาจากจอห์นซึ่งข้าเองก็ขอร้องจอห์นแล้วว่าอย่าบอกนาง แต่เขาก็หักหลังข้าซึ่งเมื่อทีเลียนได้ยินแบบนั้นก็พยายามจะอธิบายไปว่าข้าเป็นมือขวาของท่านนะข้าต้องรู้ว่าท่านกำลังเจอกับอะไรอยู่ และลอร์ดวาลิสเองก็เป็นหน่วยข่าวกรองของท่าน เขาก็มีสิทธิ์จะรู้เช่นกัน พวกเราต้องการสิ่งเดียวกันกับท่าน คือทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น แต่แม่มังกรก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่า ตอนนี้มันไม่สำคัญอะไรอีกแล้ว ทีเลียนที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออก ในคืนนั้นลอร์ดวาลิสก็เขียนจดหมายบางอย่าง และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของทหารเดินเข้ามาที่ห้องของเขา เขารู้ทันทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขารีบทำลายจดหมายนั้นทันที เกรเวิร์มจับเขาออกมาหาแม่มังกรข้างนอก ซึ่งลอร์ดวาลิสก็จ้องไปที่จอห์นสโนว์เพราะนึกว่าจอห์นนั้นเป็นคนบอกแม่มังกร เมื่อทีเลียนเห็นแบบนั้นก็เดินเข้ามาพูดว่าข้าเป็นคนบอกเอง เมื่อลอร์ดวาลิสได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าและตอบไปว่า หวังว่าข้าจะสมควรโดนนะ หวังว่าข้าจะคิดผิดเรื่องของนาง ลาก่อนสหายเก่า ฝั่งทีเลียนที่ได้ยินแบบนั้นก็เจ็บปวดมาก เขายื่นมือไปจับลอร์ดวาลิสเพื่ออำลา จากนั้นแม่มังกรก็พูดขึ้นว่าลอร์ดวาลิสข้าเดนาลิสแห่งตระกูลทาเกเรียน ขอตัดสินประหารท่าน ฝั่งลอร์ดวาลิสก็ไม่ตอบกลับใดๆ เขาจ้องไปที่แม่มังกรอยู่แบบนั้น และแล้วเจ้าโดรกอนก็พ่นไฟเผาลอร์ดวาลิสทั้งเป็น ทีเลียนก็ได้แต่มองดูด้วยความสลดใจ ฝั่งจอห์นสโนว์เองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกระทำของแม่มังกรสักเท่าไหร่ หลังจากการประหารลอร์ดวาลิสเสร็จแล้ว เธอก็กลับเข้ามาในห้องและมองดูสมบัติชิ้นสุดท้ายของมิสซันเดย์ด้วยความอาลัย เธอพูดกับเกรเวิร์มไปว่า นี่คือสมบัติชิ้นเดียวของนางที่นำข้ามทะเลเนโรมาด้วย ทั้งสองต่างเสียใจเป็นอย่างมาก เธอยื่นของชิ้นนั้นให้กับเกรเวิร์ม และเกรเวิร์มก็โยนของชิ้นนั้นเข้ากองไฟไป จากนั้นเธอก็เรียกประชุมเพื่อบุกคิงส์แลนดิ้ง ทีเลียนก็บอกไปว่า พวกเขาไม่ใช่ศัตรูของท่าน พวกเขาเป็นคนบริสุทธิ์ เหมือนกับพวกทาสที่ท่านปลดปล่อยในเมืองเมอร์ลิน พวกเขากลัวเซอร์ซี่ หากขัดขืนเซอร์ซี่ก็จะฆ่าครอบครัวของพวกเขา พวกเขาไม่มีทางเลือกนะ หากท่านบุกคิงส์แลนดิ้งเด็กหลายพันจะต้องตาย เมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า พี่สาวของท่านรู้จักใช้จุดอ่อนของศัตรูเล่นงานพวกเขา นางคิดว่าความเมตตาคือจุดอ่อนของข้า แต่ทว่าความเมตตาคือจุดแข็งของเราต่างหาก ความเมตตาของเราต่อคนรุ่นต่อไป ซึ่งจะไม่ต้องถูกจับเป็นเชลยอีก เมื่อทีเลียนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะคำพูดของแม่มังกรนั้นเหมือนไม่สนชาวบ้านเลยแม้แต่นิดเดียว และแม่มังกรก็หันไปสั่งเกรเวิร์มว่า สั่งผู้ไร้มนทินให้เตรียมตัว คืนนี้จงแล่นเรือไปสมทบกับกองทัพแดนเหนือที่คิงส์แลนดิ้ง ส่วนทีเลียนเมื่อไม่สามารถห้ามแม่มังกรได้ เขาจึงพูดขึ้นว่าผู้ติดตามเซอร์ซี่จะทิ้งนาง หากรู้ว่านางแพ้ ให้โอกาสพวกเขาหน่อยเถอะ ถ้าชาวเมืองยอมแพ้ จะตีระฆังและเปิดประตูเมือง หากท่านได้ยินเสียงตีระฆังจนหยุดการโจมตีทันที ซึ่งแม่มังกรก็รับปากและหันไปบอกกับเกรเวิร์มว่า จงรอข้าที่นอกเมือง ถึงเวลาเมื่อไหร่เจ้าจะรู้เอง ซึ่งเกรเวิร์มก็รับทราบ แล้วรีบเดินออกไปเตรียมการ จากนั้นแม่มังกรก็พูดกับทีเลียนว่า เราจับพี่ชายของท่านได้ ระหว่างที่เขาพยายามจะกลับไปยังคิงส์แลนดิ้งดูเหมือนว่าเขาไม่เคยทอดทิ้งพี่สาวของท่าน ท่านทำผิดพลาดอีกแล้ว คราวหน้าถ้าหากว่าท่านทำพลาดอีกมันจะเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อทีเลียนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก ที่เจมี่พยายามจะกลับไปหาเซอร์ซี่ แต่เขาก็ไม่ตอบกลับใดๆและเดินออกไป อีกวันต่อมาที่ King's Landing ตอนนี้ชาวเมืองหลายแสนคน ต่างพากันทยอยเข้ามาในปราสาทเรดคีปเพื่อหลบภัย โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขานั้นจะถูกนำมาเป็นโล่มนุษย์ป้องกันเซอร์ซี่ ส่วนทางจอห์นสโนว์กับทีเลียนและกองทัพผู้ไร้มนทิน ก็เดินทางมาถึงค่ายกองทัพแดนเหนือ เมื่อเข้ามาถึงในค่าย ทีเลียนก็รีบเข้าไปหาเซอร์ดาวอสเพื่อขอให้ทำอะไรบางอย่าง เพราะรู้ว่าเซอร์ดาวอสนั้นเชี่ยวชาญเรื่องลักลอบเข้าคิงส์แลนดิ้งซึ่งเซอร์ดาวอสก็รับฟังว่าทีเลียนนั้นจะให้เขาทำอะไร และเมื่อพระอาทิตย์ตก เดอะฮาวกับอาญาก็มาถึงที่ค่ายนั้น แต่ทว่าพวกทหารกลับไม่ยอมให้ทั้งสองผ่านไป อาญาจึงพูดขึ้นว่าข้าคืออาญาสตาร์กจะมาฆ่าราชินีเซอร์ซี่ เดอะฮาวก็พูดเสริมไปว่า เจ้าคิดดูสิ ถ้านางฆ่าเซอร์ซี่ได้สงครามก็จะจบลง จะไม่มีการล้อมเมือง บางทีเจ้าอาจจะไม่ต้องตายพรุ่งนี้ก็ได้นะ เมื่อทหารคนนั้นได้ยินแบบนั้น จึงรีบปล่อยให้ทั้งสองผ่านทางไป ส่วนทางทีเลียนเองก็มาคุยกับเจมี่ที่ถูกขังอยู่ในค่ายนั้น เขาพูดกับเจมี่ไปว่า ท่านรู้ไหมว่าเซอร์ซี่กำลังจะตาย นอกจากว่าท่านจะกล่อมนางให้เปลี่ยนใจและหนีไปจากคิงส์แลนดิ้งท่านสองคนจงหนีไปด้วยกันจำที่เราเจอกันที่เก็บหัวกะโหลกมังกรได้ไหม พานางไปที่นั่น ลงบันไดและเดินไปจนสุดทาง มันจะมีทางลับออกไปถึงชายหาดได้ จะมีชายยาจกคนหนึ่งรอท่านอยู่ที่นั่น จงแล่นเรือออกไปจากอ่าว หากลมดีเพียงไม่นานก็จะถึงเมืองเพนทอส จงไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่นซะ เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสับสนมากและไม่รู้จะทำยังไง ทีเลียนจึงขอให้เขาสัญญาว่าจะพาเซอร์ซี่หนีไปให้ได้ สุดท้ายเจมี่ก็สัญญา และทีเลียนก็ปล่อยเขาพร้อมกับพูดว่า ถ้าแผนได้ผล สั่งให้ตีระฆังทุกใบใน King's Landing แล้วเปิดประตูเมืองซะ ซึ่งเจมี่ก็เป็นห่วงทีเลียนมาก กลัวแม่มังกรจะสั่งประหารเขา แต่ทีเลียนก็ตอบไปว่า ชีวิตผู้บริสุทธิ์นับหมื่นกับหนึ่งคนแคระที่ไม่บริสุทธิ์มากนัก ดูแล้วเป็นการแลกที่ยุติธรรมดีนะ ถ้าไม่มีท่านข้าก็คงไม่รอดตายมาจนโต ข้ามีแค่ท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น มีแต่ท่านที่ไม่เคยมองข้าเป็นตัวประหลาด เขาพูดทั้งน้ำตา และสองพี่น้องก็ร้องไห้โผล่เข้ากอดกันด้วยความรัก เช้าอีกวันต่อมาที่ King's Landing กองเรือเหล็กของยูรอนเกรจอย ก็ได้จอดนิ่งอยู่เต็มอ่าวแบล็กวอเตอร์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับกองทัพแม่มังกร บนเรือนั้นมีธนูขนาดยักษ์ทุกลำ ที่บนกำแพงเองก็ไม่น้อยหน้า มีธนูขนาดใหญ่ติดตั้งเรียงรายไปทุกที่ และพวกเขาก็ขึ้นศรพร้อมที่จะยิงอยู่ตลอดเวลา ทุกคนต่างอยู่ประจำที่ เดอะฮาวกับอาญาก็เข้ามาในเมืองแล้วเช่นกัน พวกเขาต่างตรงดิ่งไปที่ปราสาทเลดคีปตามท้องถนนเต็มไปด้วยผู้คน ซึ่งเจมี่เองก็เข้ามาถึงในเมืองแล้วเช่นกัน ส่วนทางข้างนอกประตูเมืองก็มีทหารจากบริษัททองคำยืนประจำการอยู่ โดยมีกัปตันแฮร์รี่เป็นผู้นำทัพ และห่างออกไปไม่ไกลนัก กองทัพชาวเหนือกับกองทัพของแม่มังกรก็ยืนประจำที่ และพร้อมที่จะจู่โจมอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ฝั่งทีเลียนก็บอกกับจอห์นว่าจงจำเอาไว้เมื่อระฆังดังขึ้น นั่นหมายความว่าพวกเขายอมแพ้ สั่งคนของท่านหยุดด้วยล่ะ ซึ่งจอห์นสโนว์เองก็รับปาก ส่วนทางเซอร์ซี่ที่อยู่ในปราสาทเรดคีปเธอก็มองดูกองทัพของทั้งสองฝ่าย ที่ยืนประจันหน้ากันอยู่ข้างนอกกำแพง ซึ่งอยู่ห่างจากปราสาทมากพอสมควร คงต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าจะบุกมาถึงที่ปราสาท แถมยังมีกำแพงปราสาทป้องกันอีกชั้นหนึ่ง ประชาชนต่างหลั่งไหลเข้ามาในปราสาทเรดคีป อาญากับเดอะฮาวก็รีบเข้าไปในปราสาทนั้น และเมื่อทั่วปราสาทเต็มไปด้วยผู้คน พวกทหารก็พากันปิดประตูทันที แต่ทว่ายังเหลือผู้คนอีกจำนวนมากที่ติดอยู่ข้างนอก พวกเขาต่างพากันตะโกนขอให้เปิดประตู แต่พวกทหารก็ไม่เปิดให้ เจมี่ก็ยังไม่ทันเข้าไปในปราสาทเช่นกัน เขาพยายามจะเรียกหาทหาร แต่ทว่าพวกทหารก็ไม่เห็นเขา เขาจึงรีบออกไปจากตรงนั้น เพื่อที่จะไปเข้าทางเส้นทางลับที่ทีเลียนเพิ่งบอกเขาไป ทั่วทั้งเมืองต่างโกลาหลวุ่นวายไปหมด ทหารแลนนิสเตอร์ต่างพากันเอะใจ ว่าทำไมกองทัพของแม่มังกรถึงไม่บุกสักที กองเรือในท้องทะเลก็เงียบสงบ ไม่มีศัตรูมาเลยแม้แต่คนเดียว บนท้องฟ้ามีเมฆอยู่จำนวนมาก ยูรอนเอะใจอะไรบางอย่าง เขาจึงมองขึ้นไปบนฟ้า และก็ได้เห็นมังกรบินตรงดิ่งลงมา โดยที่มีพระอาทิตย์อยู่เบื้องหลัง มันเป็นการพรางตัวที่ดีมาก เพราะพวกของยูรอนนั้นมองแทบไม่เห็น จนกระทั่งมังกรเข้ามาใกล้ พวกเขาต่างพากันหมุนธนูไปหามังกร และยูรอนก็สั่งยิงทันที แต่ด้วยแสงพระอาทิตย์ที่จ้าจึงทำให้พวกเขาเล็งไม่ถนัด และยิงไม่โดนมังกรเลยแม้แต่ดอกเดียว เพียงไม่นานมังกรก็ลงมาถึง และได้พ่นไฟใส่กองเรือของยูรอนเกรจอย ยูรอนรีบสั่งให้คนของเขาหมุนธนูไปตามมังกร แต่ด้วยธนูที่ใหญ่เทอะทะก็หมุนลำบาก กว่าจะหมุนไปทางมังกรได้ เรือของพวกเขาก็จมไปหลายสิบลำแล้ว ยูรอนได้สั่งยิงธนูออกไปอีกครั้งแต่ก็พลาดเป้า และมังกรก็บินจู่โจมเข้ามาใส่เรือของยูรอน ยูรอนจึงต้องหนีตายโดดลงไปในน้ำ เพียงไม่นานกองเรือของยูรอนนับพันก็ย่อยยับ จากนั้นแม่มังกรก็พาเจ้าโดรกอนบินขนานน้ำตรงไปที่ปราสาทคิงส์แลนดิ้ง เมื่อเหล่าทหารที่ประจำการอยู่บนกำแพงเห็นแบบนั้น ก็รีบหันธนูขนาดยักษ์ก้มลง เพื่อที่จะยิงมังกรที่บินลงต่ำ แต่เมื่อพวกทหารระดมยิงธนูออกไป แม่มังกรก็สั่งเจ้าโดรกอนบินขึ้นสูงในทันทีทำให้พวกทหารลำบากในการยกธนูตามมังกร ไม่นานมังกรก็เข้ามาถึง และเผาทุกสิ่งทุกอย่างบนกำแพงนั้นจนราบคาบ แนวป้องกันบนกำแพงที่ติดกับทะเลนั้นย่อยยับหมดแล้ว แต่ทางด้านประตูเมืองใหญ่สองกองทัพก็ยังคงประจันหน้ากันอยู่แบบนั้น แต่ไม่มีใครจู่โจมสักที ซึ่งกัปตันแฮร์รี่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกแปลกๆ จากนั้นก็เกิดเสียงบางอย่างดังขึ้นในเมือง กัปตันแฮร์รี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสับสนมาก เขามองดูรอบๆด้วยความกังวล ซึ่งเกรเวิร์มเองก็เตรียมพร้อมรอสัญญาณจากแม่มังกร เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ทหารจากบริษัททองคำต่างพากันแตกตื่น เพียงไม่นานกำแพงก็ถล่มลงมาพร้อมกับลูกไฟขนาดใหญ่ทำเอากัปตันแฮร์รี่ตกจากหลังม้าทันที ซึ่งแม่มังกรนั้นเธอจัดการกองเรือของยูรอนที่อ่าวแบล็กวอเตอร์ เสร็จแล้วก็มุ่งหน้าตรงมาในเมือง และจัดการทหารจากบริษัททองคำทางด้านหลัง เพื่อเปิดทางให้กองทัพของเธอเข้าไปในเมือง ทหารทองคำถูกเผาไปเยอะมาก กองทัพของแม่มังกรก็เริ่มเข้าจู่โจม กัปตันแฮร์รี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งหนี และก็โดนเกรเวิร์มจัดการไป ทหารม้าโดทรากี้ก็ควบม้าเข้าไปในเมืองคิงส์แลนดิ้งและจัดการทหารแลนนิสเตอร์อย่างเมามัน ทหารแลนนิสเตอร์ไม่มีทางสู้เลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนแม่มังกรก็ได้จัดการธนูที่อยู่บนกำแพงจนหมดสิ้น และเผาทำลายทหารทองคำอย่างต่อเนื่อง เซอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก ที่เพิ่งเริ่มการต่อสู้เพียงไม่นาน ประตูเมืองก็แตกและศัตรูก็เข้ามาในเมืองจนหมด เธอรีบพูดกับไคเบิร์นไปว่า ก็แค่อยากจะให้เข้าเป้าจังๆสักนัดทำไมถึงไม่มีใครยิงมันได้ ฝั่งไคเบิร์นที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า เครื่องยิงถูกทำลายหมดแล้วฝ่าบาท แต่เซอร์ซี่ก็ยังพูดต่อว่ากองเรือของยูรอนเกรจอยอยู่ที่อ่าวแบล็กวอเตอร์ ยูรอนฆ่ามังกรนางไปได้แล้วหนึ่งตัว เขาจะทำได้อีก แต่ไคเบิร์นก็ตอบไปว่า ตอนนี้กองเรือของยูรอนถูกเผาหมดแล้ว ประตูเมืองก็แตกเราควรจะหนีไปจากที่นี่ แต่เซอร์ซี่ก็ไม่ยอมไป เธอยังมั่นใจว่าทหารแลนนิสเตอร์ที่เหลือ จะสามารถต่อกรกับกองทัพของแม่มังกรได้ ส่วนทางทหารแลนนิสเตอร์ตอนนี้ พวกเขาถูกบีบให้เข้าไปอยู่ในซอยแคบๆ โดยที่จอห์นสโนว์กับพวกของเขายืนขวางทางอยู่ ต่างฝ่ายต่างก็จ้องหน้ากันโดยที่ไม่พูดอะไร ทีเลียนก็รอให้คนไปตีระฆังอยู่ตลอดเวลา ส่วนทางแม่มังกรนั้น หลังจากที่จัดการธนูยักษ์หมดแล้ว เธอก็พามังกรของเธอบินเข้ามาในเมือง ประชาชนที่เห็นต่างพากันหวาดกลัวและวิ่งหนี เธอพามังกรลงมาบนกำแพง และส่งเสียงคำรามใส่พวกทหารแลนนิสเตอร์ เมื่อเหล่าทหารแลนนิสเตอร์เห็นแบบนั้นก็ยอมแพ้ และพากันวางอาวุธจนหมด จอห์นสโนว์ที่เห็นแบบนั้นก็โล่งอกที่สงครามสิ้นสุดสักที ตอนนี้ผู้คนทั่วทั้งเมือง ต่างพากันตะโกนให้ตีระฆังเพื่อยอมแพ้ ซึ่งเสียงนั้นดังไปจนถึงเซอร์ซี่ที่อยู่ในปราสาทเรดคีป เธอมองดูทั้งน้ำตาที่คลอเบ้า โดยที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป ฝั่งแม่มังกรเองก็จ้องไปที่ปราสาทเรดคีปด้วยความแค้น และแล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณบอกว่าแลนนิสเตอร์ยอมแพ้แล้ว เสียงระฆังนั้นดังกึกก้องไปทั่วเมือง เซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาทันที แต่ฝั่งแม่มังกรนั้นเธอยิ่งแค้น เพราะเซอร์ซี่นั้นทำกับเธอเอาไว้มาก เธอจ้องไปที่ปราสาทด้วยความโกรธ และแล้วเธอก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ และพามังกรของเธอบินตรงดิ่งไปที่ปราสาทนั้น ทีเลียนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะกลัวว่าแม่มังกรจะสังหารประชาชน ซึ่งเซอร์ซี่ที่อยู่ในปราสาทเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากเช่นกัน มังกรบินอยู่เหนือเมืองคิงส์แลนดิ้ง ประชาชนและทหารแลนนิสเตอร์ ต่างพากันวิ่งหนีอย่างชุลมุนวุ่นวาย และแล้วแม่มังกรก็สั่งเผาทหารกับชาวเมืองเหล่านั้น มังกรได้เผาทำลายบ้านเมืองและประชาชนอย่างบ้าคลั่ง ทีเลียนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะสิ่งที่เขากลัวนั้นเกิดขึ้นจริง ๆ มังกรไล่เผาทำลายบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหล่าทหารแลนนิสเตอร์ที่วางอาวุธ ก็พากันมองดูด้วยความกังวลใจ และแล้วเกรเวิร์มก็จู่โจมทหารเหล่านั้นอีกครั้ง ทหารแลนนิสเตอร์ที่ไม่มีอาวุธ ก็โดนกองทัพชาวเหนือกับผู้ไร้มนทินสังหารอย่างเลือดเย็น จอห์นสโนว์ที่เห็นแบบนั้นก็สลดใจมาก เขาจึงห้ามคนของเขาไม่ให้เข้าไปสู้ แต่ฝั่งเกรเวิร์มกับผู้ไร้มนทินนั้น ยังคงเดินหน้าสังหารทหารแลนนิสเตอร์อย่างต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งแม่มังกรเองก็ยังคงสั่งมังกรเผาทำลายบ้านเมืองอย่างต่อเนื่อง ทั้งทหารและประชาชนต่างล้มตายจำนวนมาก ไม่นานนักทั่วทั้งเมืองก็ลุกเป็นไฟ ทีเลียนตกใจมากที่เห็นแบบนั้น ตอนนี้ทุกอย่างชุลมุนวุ่นวายไปหมด จอนพยายามจะห้ามทุกคนให้หยุดแต่ก็ไม่เป็นผล ตอนนี้ไม่ใช่แค่ทหารแล้วที่สู้กัน แต่ยังไล่สังหารประชาชนอีกด้วย บางคนก็พยายามจะข่มขืน จอนที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปห้าม แต่ในสถานการณ์ที่เลือดขึ้นหน้าแบบนั้น ทหารคนนั้นก็พยายามจะฆ่าจอน จอนจึงต้องจัดการทหารคนนั้นไป ส่วนมังกรตอนนี้ก็บินมาจนถึงปราสาท และเผาทำลายปราสาททันที เซอร์ซี่ที่อยู่ในปราสาทก็ตกใจมาก แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหน ส่วนทางด้านเจมี่ก็วิ่งมาถึงชายหาด เพื่อจะเข้าไปทางเส้นทางลับที่ทีเลียนบอกเขา แต่กลับได้มาเจอกับยูรอนเกรจอย ที่หนีตายมาขึ้นฝั่งตรงนั้น เขาจึงขอท้าสู้กับเจมี่ ตอนแรกเจมี่ก็ไม่สน แต่ยูรอนก็ตอบไปว่าข้านอนกับเซอร์ซี่พี่สาวของเจ้า เมื่อเจมี่ได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหว และทั้งสองก็เข้ามาสู้กัน คนหนึ่งมีแขนเดียว ส่วนอีกคนนั้นก็เหนื่อยล้าจากการขึ้นฝั่ง ทั้งสองต่างสู้กันอย่างสูสี แต่แล้วเจมี่ก็โดนซัดจนร่วงลงไป ยูรอนใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้องของเจมี่เต็มๆ เจมี่ล้มนอนไปกับพื้น แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาพยายามจะคลานไปเอาดาบของเขา แต่ยูรอนก็เข้ามาแทงซ้ำอีกครั้ง และเจมี่ก็หันกลับมา แล้วแทงยูรอนกลับเต็มๆ ยูรอนโดนหนักจนลุกไม่ไหว ส่วนเจมี่ก็รีบไปต่อเพื่อที่จะไปหาเซอร์ซี่ ยูรอนก็ยิ้มดีใจพร้อมกับพูดว่าข้าเป็นคนฆ่าเจมี่แลนนิสเตอร์ ตัดภาพมาที่เซอร์ซี่ตอนนี้ เธอเห็นเมืองทั้งเมืองลุกเป็นไฟ และปราสาทก็ถูกทำลายไปเยอะมาก ไคเบิร์นจึงรีบเข้ามาบอกว่า ตอนนี้ผู้ไร้มนทินตีประตูปราสาทแตกแล้ว เราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องรีบหนี เซอร์ซี่ก็ร้องไห้ออกมาหนักมาก และต้องยอมไปกับไคเบิร์น ส่วนในเมืองที่ลุกเป็นไฟ ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก เมื่อเพลิงโลกันที่ถูกฝังไว้ตามจุดต่างๆ ได้ประทุขึ้น และเดอะฮาวกับอาญาก็เข้ามาถึงในปราสาทเรดคีปแต่ด้วยมังกรที่โจมตีหนัก ปราสาทก็ค่อยๆถล่มลงมาทีละนิดทีละนิด เดอะฮาวที่เห็นแบบนั้นจึงรีบบอกกับอาญาว่า กลับบ้านไปเถอะสาวน้อย เปลวไฟจะทำลายนางเอง หรือไม่ก็ชาวโดทรากี้สักคนหนึ่ง หรือมังกรอาจจะกินนางก็ได้ มันไม่สำคัญหรอกนางตายแน่ เจ้าก็จะตายเหมือนกันถ้ายังอยู่ที่นี่ แต่อาญาก็ไม่ฟังและจะเดินเข้าไปอีก เดอะฮาวจึงรีบจับเธอเอาไว้และพูดว่า เจ้าคิดว่าเจ้าอยากจะแก้แค้นมานานมากแล้วใช่ไหม แต่ว่าข้านั้นรอมาทั้งชีวิต ข้าจะจดจ่ออยู่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น แล้วเจ้าดูข้าตอนนี้สิ เจ้าอยากจะเป็นเหมือนข้าอย่างนั้นหรอ เมื่ออาญาได้ยินแบบนั้นก็หยุดนิ่งไปสักพัก และเธอก็ได้สติกลับมา เธอพูดขอบคุณเดอะฮาวที่เตือนสติเธอ แล้วเธอก็รีบหนีไปจากตรงนั้น ส่วนทางฝั่งเซอร์ซี่กับองครักษ์ก็รีบลงมาจากปราสาทเรดคีปแต่แล้วปราสาทก็ถล่มลงมาอย่างจังทำเอาองครักษ์ของเธอเสียชีวิตไปหลายคน แต่โชคดีของเซอร์ซี่กับไคเบิร์นที่เดอะเมลเทนเอาร่างมาบังทั้งสองไว้ จากนั้นเดอะฮาวก็เดินมาเจอพวกเขา องครักษ์ที่เหลืออยู่ 3 คนก็เข้ามาสู้กับเดอะฮาวแต่ก็โดนเดอะฮาวจัดการไปในพริบตา เมื่อเดอะเมลเทนเห็นแบบนั้นจึงจะเข้าไปสู้กับเดอะฮาวแต่เซอร์ซี่ก็พูดขึ้นทันทีว่าจงอยู่เคียงข้างข้าที่นี่ แต่ทว่าเดอะเมลเทนก็ไม่ฟังคำสั่งเซอร์ซี่ เพราะมันก็อยากจะฆ่าเดอะฮาวเช่นกัน ไคเบิร์นที่เห็นแบบนั้นจึงย้ำไปว่า จงทำตามคำสั่งของราชินีเดี๋ยวนี้ แต่เดอะเมลเทนก็จัดการไคเบิร์นไป เมื่อเซอร์ซี่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันที ว่าเธอนั้นสั่งเดอะเมลเทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เธอจึงรีบเดินหนีไปจากตรงนั้น และเดอะฮาวก็ไม่สนใจเธอเช่นกัน เพราะเขาก็อยากจะฆ่าเดอะเมลเทนเพียงคนเดียวเท่านั้น เขารีบเข้าไปสู้กับเดอะเมลเทนด้วยความแค้น เขาจัดการเดอะเมลเทนชุดใหญ่จนหมวกหลุด แล้วเราก็ได้เห็นใบหน้าอัปลักษณ์ของเดอะเมลเทนสองพี่น้องสู้กันอย่างดูเดือด สมกับความแค้นที่สะสมมาทั้งชีวิต ส่วนทางฝั่งเซอร์ซี่ก็เดินลงมาตามลำพัง เธอกลัวมากและไม่รู้จะไปทางไหน แต่แล้วเจมี่ก็เข้ามา เธอร้องไห้อย่างหนักและเข้ามากอดเจมี่ทันที เจมี่จึงรีบพาเธอไปจากที่นั่น กลับมาที่เดอะฮาวกับเดอะเมลเทนหลังจากที่สู้กันมานาน ในที่สุดเดอะฮาวก็แทงเดอะเมลเทนเต็มๆ เขาแทงจนดาบทะลุ แต่ทว่าเดอะเมลเทนกลับไม่เป็นอะไร มันซัดเดอะฮาวจนกระเด็นไปไกล จากนั้นมันก็ค่อยๆ ดึงดาบออกมาจากตัวมัน และเข้ามาจัดการกับเดอะฮาวอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งอาญาที่พยายามหนีตายออกมาจากเมือง ไม่ว่าเธอจะวิ่งไปทางไหนก็มีแต่ผู้คนที่บาดเจ็บและล้มตายจำนวนมาก และต้องคอยวิ่งหนีตึกถล่มกับไฟของมังกรเป็นระยะระยะ จนเธอล้มลงไปกลางถนน ผู้คนที่วิ่งหนีตายก็เหยียบเธออย่างต่อเนื่อง เธอพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ไม่ได้ จนกระทั่งมีหญิงคนหนึ่งเข้ามาช่วยพยุงเธอลุกขึ้น และพวกเขาก็พากันวิ่งหนีต่อ แต่ก็โดนตึกถล่มใส่อย่างจัง ตัดภาพกลับมาที่เดอะฮาวกับเดอะเมลเทนตอนนี้เดอะฮาวโดนยำหนักอยู่ฝ่ายเดียว เพราะเดอะเมลเทนนั้นแข็งแกร่งเกินไป เขาโดนซัดอย่างต่อเนื่องจนแทบลุกไม่ไหว จากนั้นเดอะเมลเทนก็บีบคอเขายกขึ้น เดอะฮาวพยายามกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอด เขาใช้มีดแทงไปที่คอของเดอะเมลเทนหลายแผล แต่มันก็ไม่สะทกสะท้านอะไร และแล้วเดอะเมลเทนก็บีบไปที่ตาของเดอะฮาวอย่างจังเพื่อที่จะจัดการ เหมือนกับที่มันเคยทำกับเจ้าชายโอเบริน เดอะฮาวดิ้นพล่านทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด และเขาก็ใช้มีดแทงไปที่ตาของเดอะเมลเทนจนทะลุ แต่ทว่ามันก็ยังไม่ตาย มันยังคงพยายามจะดึงมีดออก เดอะฮาวที่บาดเจ็บหนักก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาจึงตัดสินใจกระโดดใส่เดอะเมลเทนและตกลงไปจากปราสาทพร้อมกัน สองพี่น้องได้ดับแค้นและตายพร้อมกันในกองเพลิง ตัดภาพมาที่จอห์นสโนว์กับกองทัพของเขา ตอนนี้เพลิงโลกันได้ระเบิดเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขากลัวคนของเขาจะได้รับอันตราย เขาจึงรีบสั่งให้ทุกคนถอย ส่วนมังกรเองก็ยังคงเผาทำลายเมืองอย่างต่อเนื่อง จอห์นกับพรรคพวกก็ต้องคอยระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่งั้นพวกเขาก็อาจจะโดนไปด้วย ตัดภาพกลับมาที่อาญาที่โดนตึกถล่มใส่จนสลบไป เธอตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนๆ แล้วรีบเข้าไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับประชาชนอยู่ในนั้นหลายคน หนึ่งในนั้นคือผู้หญิงคนที่ช่วยพยุงเธอลุกขึ้นเมื่อกี้ เธอรีบบอกกับหญิงคนนั้นไปทันทีว่า เราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องรีบหนี และพาหญิงคนนั้นกับลูกออกมาข้างนอก แต่ก็โดนทหารโดทรากี้ไล่ฆ่า และหญิงคนนั้นก็บาดเจ็บหนักจนไปต่อไม่ไหว ตอนนั้นมังกรก็บินมาทางนั้นพอดี เธอจึงให้อาญาพาลูกของเธอหนี แต่ทว่าลูกของเธอก็ไม่ยอมไป ทั้งสองจึงถูกเผาต่อหน้าต่อตาอาญา ตัดภาพมาที่เจมี่กับเซอร์ซี่ ทั้งสองรีบลงมาในสุสานใต้ดิน เพื่อที่จะหนีไปจากคิงส์แลนดิ้ง เจมี่รีบพาเธอเดินไปจนสุดทางตามที่ทีเรียนบอกไว้ แต่โชคไม่ดีนักที่ตึกได้ถล่มลงมาปิดทางออกจนหมด เจมี่ที่เห็นแบบนั้นก็สิ้นหวังมาก ส่วนทางเซอร์ซี่นั้น เธอกระสับกระส่ายพูดทางน้ำตาว่าข้ายังไม่อยากตายข้าอยากจะให้ลูกของเราอยู่รอด เธอพูดแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมา เจมี่จึงรีบเข้าไปปลอบเธอว่า จงมองหน้าข้าไม่มีอะไรสำคัญอีกแล้วนอกจากเรา เราอยู่ที่นี่ด้วยกันแล้ว เซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็สงบลง และทั้งสองก็กอดกันอยู่ในนั้น จากนั้นสุสานใต้ดินก็ค่อยๆถล่มลง และกลืนกินทั้งสองไปพร้อมกับมัน ตัดภาพกลับมาที่อาญา เธอมองดูรอบๆด้วยความสลดใจ จากนั้นเธอก็เห็นร่างของสองแม่ลูกที่ช่วยชีวิตเธอไว้ เธอยิ่งสลดใจไปใหญ่ และข้างๆนั้นก็มีม้าอยู่ตัวหนึ่ง เธอจึงรีบขี่ม้าออกไปจากบริเวณนั้นทันที และเรื่องราวใน EP 5 ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ สงครามระหว่างเซอร์ซี่แลนนิสเตอร์กับเดนาริสทาเกเรียน ที่เอาชีวิตประชาชนเป็นเครื่องมือ สุดท้ายแล้วเมืองทั้งเมืองก็วอดเป็นเถ้าถ่าน หากถามว่าใครที่เป็นคนผิด ก็ย่อมผิดด้วยกันทั้งคู่ คนหนึ่งพยายามจะเอาประชาชนมาเป็นโล่ป้องกันตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นราชินีแห่งเจ็ดอาณาจักรต่อ ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นก็สูญเสียจนคุมสติไม่อยู่ และหน้ามืดตามัวคิดว่าประชาชนติดตามเซอร์ซี่ และเข้าทำลายล้างจนหมดสิ้น ขอบอกไว้เลยว่า EP นี้เป็น EP ที่คนดูทั่วโลกไม่ชอบเอามากๆ ไม่คิดว่าผู้สร้างจะกล้าทำขนาดนี้ หลังจากที่ปูทางให้แม่มังกร เป็นผู้ปลดปล่อยมาตั้งแต่ซีซั่นแรก แล้วมาหักมุมในตอนท้ายเรื่อง ให้เธอกลายเป็นผู้ทำลายในวันเดียว เซอร์ซี่ที่ว่าชั่วร้ายอำมหิตสั่งฆ่าคนมาทั้งชีวิต แต่ถ้าหากจะนับจำนวนที่เธอฆ่ามาทั้งชีวิต ยังไม่ได้ครึ่งของเดนาริสที่ฆ่าในวันเดียว ลอร์ดวาลิสคิดถูกเรื่องของแม่มังกร ซึ่ง EP ต่อจากนี้คือ EP สุดท้ายแล้ว เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนั้น เราต้องไปตามลุ้นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ